สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ถั่วบราซิลที่ เย็นแล้วนะคะ ตอนนี้มืดแล้วประมาณประมาณเกือบทุ่มนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ น้องเขาก็จะหลับหมดเลยนะคะ ใบก็จะหุบหมดเลยนะคะ ก็จะเห็นเป็น กิ่งก้านแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้คือ กิ่งก้านที่เขาแผ่ออกไปนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะไม่เห็นเลยว่าเขาจะรกนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอันตรายแน่นอนค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาหลับหมดแล้วนะคะ นี่ ตรงจุดนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ นี่เป็นทางเดินที่เรากำลังแซมใหม่เนาะ แต่เมื่อกลางวันที่เป็นคลิปอ๋อน่าจะยังไม่ได้ลง ก็จะเป็น ก็เกือบเต็มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เขาจะแผ่กิ่งก้านออกมาแบบนี้ค่ะ เลื้อยออกมาแบบนี้นะคะ นี่ เราปลูกเป็นจุดแล้วก็เขาก็จะแตกกิ่งเลื้อยออกมาแบบนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ น้องไม่สูงเหมือนหญ้านะคะ นี่ ตอนนี้ก็หลับกันหมดแล้วนะคะ หลับกันหมดแล้ว อ่า เนี่ยค่ะ ใบหุบหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ ประมาณนี้นะคะ เนี่ย สังเกตดูจาก ทางเดินนะคะ ที่กลางวันเราเห็นเขาชูชูเนาะ เนี่ยค่ะ ใบหรือดอกเขาจะสูงแค่นั้นเองนะคะ แต่พอช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามสี่โมงเย็นเขาก็เริ่มหุบแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณทุ่มนึงนะคะ หุบหมดแล้วนะคะ เกือบเกือบทุ่มเนาะ ตอนนี้หกโมงประมาณหกโมงกว่า โอเค มีข้อสงสัยตรงไหนสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ กลางวันเขาก็จะสวยนะคะ ใบเขียวสวยดอกสีเหลืองตัดกันสวยมากๆเลย อ่า ส่วนกลางคืนน้องก็จะหลับแบบนี้นะคะ อ่า สอบถามปรึกษาแจ้งขนาดพื้นที่ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้องช่วยคำนวณให้เนาะว่าต้องใช้เท่าไหร่นะคะ โอเค ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ